สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการออกแบบบาร์โค้ดนะคะ ทั้งบาร์โค้ดแบบแท่งแล้วก็ คิว อาร์ Code นะคะ จากโปรแกรม Bartender UltraLite ค่ะ ซึ่งจะใช้ได้กับเครื่องพิมพ์ของ PBCS ทั้งสองรุ่นค่ะ ก็คือเครื่อง HPRT HT หนึ่งร้อย แล้วก็ตัว HPRT HT สามร้อย นะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าขนาดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่แถบเมนูรหัสแท่งค่ะ สังเกตจะมีสัญลักษณ์บาร์โค้ดอยู่นะคะ คลิกเข้าไปแล้วนะคะ จะมีประเภทบาร์โค้ดให้เราเลือกใช้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกที่บาร์โค้ดอื่นๆนะคะ แล้วก็จะมีประเภทบาร์โค้ดตามมาตรฐานสากลให้เราเลือกใช้ค่ะ สามารถเลื่อนหาประเภทบาร์โค้ดที่เราต้องการใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะพิมพ์จากชื่อของบาร์โค้ดที่เราจะใช้ตรงช่องค้นหาก็ได้ค่ะ พอเราเลือกบาร์โค้ดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ลิงก์ค่ะ ตัวอย่างจะเป็นลิงก์จากเว็บไซต์ของ HPRT นะคะ เป็นลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรม Bartender UltraLite นี่แหละค่ะ จริงๆแล้ว คิว อาร์ Code นอกจากจะใส่ข้อมูลที่เป็นลิงก์ได้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถใส่ข้อมูลที่เป็นตัวเลขก็ได้ หรือว่าเป็นตัวอักษรก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวอักษรเนี่ยยังรองรับเฉพาะตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยังไม่รองรับภาษาไทยค่ะ พอเราได้ คิว อาร์ Code แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับขนาดหรือว่าเลือกตำแหน่งการวางได้ตามใจเลยนะคะ ทีนี้ข้อมูลที่อยู่ใต้ คิว อาร์ Code ถ้าหากว่ามันยาวเกินไป เราก็เลือกที่จะไม่แสดงข้อมูลก็ได้นะคะ โดยการดับเบิลคลิกตรงที่ คิว อาร์ Code ที่เราออกแบบนั่นแหละค่ะ แล้วก็เลือกตรงคำสั่งอ่านออกเป็นภาษาทางด้านซ้ายมือนะคะ จะมีคำสั่งการมองเห็น ให้ติ๊กคำว่าไม่มีนะคะ ข้อความใต้บาร์โค้ดก็จะหายไปค่ะ หลังจากออกแบบบาร์โค้ดเสร็จแล้ว เราก็อาจจะมาเพิ่มข้อความที่เราต้องการให้ลูกค้าหรือว่าคนที่ใช้งานทราบนะคะว่า คิว อาร์ Code แต่ละตัวหมายถึงข้อมูลอะไรหรือว่าจะนำไปใช้ในส่วนไหนเราก็พิมพ์ข้อความเพิ่มไปได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการออกแบบบาร์โค้ดแบบ วัน ดี หรือว่าบาร์โค้ดแท่งที่เราเรียกกันนะคะแล้วก็เข้ามาที่คำสั่งเมนูเดิมเหมือนตอนที่เราสร้าง คิว อาร์ Code ค่ะ แต่เราจะเลือกประเภทบาร์โค้ดเป็น หนึ่ง ดี แทนนะคะ ถ้าหากว่าสินค้าหรือว่าชิ้นงานที่เราจะนำบาร์โค้ดไปติด เป็นงานที่ใช้ภายในร้านหรือว่าในหน่วยงานของเราเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทอื่น หรือว่าไม่ได้เป็นสินค้าสำหรับฝากขายตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าตามร้านสะดวกซื้อที่มีหลายสาขาอย่างเช่น ซี เจ หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็สามารถเลือกใช้บาร์โค้ดอันไหนก็ได้ค่ะ บาร์โค้ดที่นิยมใช้กันก็จะมีโค้ด สามเก้า โค้ด เก้าสาม หรือว่าเป็นโค้ด หนึ่งสองแปด ก็ได้ค่ะ ส่วนความยาวของบาร์โค้ดแล้วก็ความถี่ของแท่งบาร์โค้ดก็ขึ้นอยู่กับจำนวนตัวอักษรที่เราใส่เข้าไปนะคะ ข้อมูลที่จะใส่ก็ต้องเป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ แล้วก็เครื่องหมายเช่นดอกจันขีดกลาง หรือว่าเครื่องหมายแอด หรือว่าเป็นเครื่องหมายอื่นๆก็ได้นะคะ ที่โปรแกรมรองรับ แต่ว่ายังไม่รองรับภาษาไทยนะคะ ส่วนบาร์โค้ดอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นที่นิยมในธุรกิจค้าปลีกนะคะ สำหรับท่านผู้ประกอบการหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มี plan จะนำสินค้าเข้าไปจำหน่ายในห้างหรือว่าตามร้านค้าสะดวกซื้อต่างๆนะคะ จำเป็นจะต้องใช้บาร์โค้ดที่ชื่อว่า อี เอ เอ็น สิบสาม นะคะ ซึ่ง อี เอ เอ็น สิบสาม ทาง ผู้ผลิตจะต้องไปจดทะเบียนขอบาร์โค้ดจากสถาบันรหัสสากลหรือว่า จี เอส วัน Thailand ก่อนนะคะ จึงจะได้เลขบาร์โค้ด สิบสาม หลักมาใช้ ซึ่งตัวเลข สิบสาม หลักนี้ก็จะไม่ซ้ำกับใครนะคะ จะเป็นเลขของเราโดยเฉพาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ